ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ โปรตีนจากปลามีคุณค่ามากนะครับ ยังมีปลาอยู่บางชนิดที่มีโปรตีนมากกว่าแซลมอนซะด้วยซ้ำนะครับ คนไทยก็รับประทานอยู่มีในบ้านเรานะครับ แล้วช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวานและไขมันนะครับ จึงถือว่าเป็นปลาที่มีประโยชน์มากนะครับ โปรตีนถือเป็นสารอาหารจำเป็นที่ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน อาหารทะเลที่อุดมด้วยโปรตีน หลายคนมักจะนึกถึงปลาแซลมอนเป็นอันดับแรก แต่ความจริงนั้นมีปลาที่ให้โปรตีนมากกว่าแซลมอนก็คือปลาลิ้นหมา จากข้อมูลกระทรวงเกษตรของสหรัฐระบุว่า ในปลาลิ้นหมาปรุงสุก100 กรัมให้โปรตีนสูงถึง 22.5 กรัม ขณะที่ปลาแซลมอนในปริมาณเท่ากันให้โปรตีนเพียง 20 กรัมเท่านั้น ฉะนั้นปลาชนิดนี้จึงกลายเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการโปรตีนคุณภาพสูงในมื้ออาหาร นอกจากโปรตีนแล้วปลาลิ้นหมายังเปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายอีกมากมายเหมือนกับขุมทรัพย์ทางโภชนาการใต้ทะเลเลยทีเดียว ด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย ปลาลิ้นหมาจึงเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากนะครับ มีประโยชน์อะไรบ้าง ประการแรกคือช่วยลดไขมันในเลือดบำรุงหัวใจ จากข้อมูลเว็บไซต์สุขภาพชื่อดังของสหรัฐระบุว่าเนื้อปลาลิ้นหมาอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อหัวใจ เช่นซีลีเนียม แมกนีเซียม วิตามิน B3 และกรดไขมันโอเมก้า 3 งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าวิตามิน B3 และโอเมก้า 3 มีส่วนช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือว่า HDL ลดไตรกลีเซอไรด์และลดคอเลสเตอรอลชนิดเลวหรือว่า LDL จึงช่วยควบคุมไขมันในเลือด ป้องกันหลอดเลือดอุดตัน และส่งเสริมสุขภาพหัวใจโดยภาพรวม นอกจากนี้ปลาลิ้นหมายังมีฟอสฟอรัสที่ช่วยควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจให้สม่ำเสมอ และส่งเสริมกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย ขณะที่แมกนีเซียมในปลาก็มีส่วนช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดอีกทางหนึ่ง อีกประการคือช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวานนะครับ มีข้อมูลระบุว่า ปลาลิ้นหมามีแมกนีเซียมในปริมาณสูง ช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน ส่งผลดีต่อกระบวนการเผาผลาญกลูโคสในร่างกาย และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล เพราะฉะนั้นการได้รับแมกนีเซียมอย่างเพียงพอจึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ อีกประการคือช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ปลาลิ้นหมายังอุดมไปด้วยวิตามิน A และ D ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพกระดูก โดยเฉพาะวิตามินดีที่ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น ส่งเสริมการเจริญเติบโตของกระดูก และช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุน อีกประการคือช่วยลดการอักเสบ ซีลีเนียมที่พบในปลาลิ้นหมามีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบ และลดความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจากความเครียด หรือว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายๆ ชนิดในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นประโยชน์ต่อสุขภาพอื่นๆ การรับประทานปลาลิ้นหมาเป็นประจำยังช่วยส่งสร้างสุขภาพในด้านอื่นๆ ได้อีกหลายประการ เช่น ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ป้องกันภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ ส่งเสริมสุขภาพของตับ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดปัญหาสิวและบำรุงผิวพรรณให้แข็งแรง ปลาลิ้นหมาเป็นปลาที่มีก้างน้อย รสชาติอร่อย และเปี่ยมด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจึงแนะนำให้เพิ่มปลาชนิดนี้ในมื้ออาหารเพื่อส่งเสริมสุขภาพในระยะยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นหันมารับประทานปลาลิ้นหมา มีคุณค่ามาก มีโปรตีนมากกว่าแซลมอนซะด้วยซ้ำนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ